แล้วเราก็ แผ่ให้มันกระจายนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ฮอร์โมน เอ็ม ที สิบเจ็ด ที่ผสมเอทิลแอลกอฮอล์ไว้หนึ่งลิตรนะครับ อันนี้เราเท แบ่งใส่ในฟอกกี้มาหน่อยหนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งลิตรที่เราผสมเนี่ยมันจะสามารถผสมอาหารได้สิบหกกิโลนะครับ แต่เนี้ยเรา แบ่งอาหารแค่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีดพรมๆแค่บางๆนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นะครับ ฟึบรอบเดียวแค่นี้พอนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คลุกนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็คลุกนะครับ ให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะทิ้ง ตากทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเป่าพัดลม ไม่ต้องตากแดดนะครับ ทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ รอรอมันจนหมดกลิ่นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ที่เราผสมฮอร์โมน เอ็ม ที สิบเจ็ด ฉีดไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีกลิ่นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ กลิ่นหมดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถให้ลูกปลากินได้เลยนะครับ เอาไปโปรยให้ลูกปลากินนะครับ ให้กินอย่างน้อยๆยี่สิบวันนะครับ ติดต่อกันนะครับ พยายามอย่าให้ขาดนะครับ แต่ละวันก็ให้กินประมาณสัก สามถึงสี่ มื้อนะครับ ให้กินน้อยๆแต่กินบ่อยๆนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พยายามแผ่ให้กระจายกระจายนะครับ แล้ว แล้วมันจะหมดกลิ่นไวนะครับ
บ่อนี้จะมีปลาทับทิมกับปลานิลอยู่นะครับ